อ่า อันนี้นะคะใบก้ามปูที่โอขายนะคะ นี่ค่ะก็เอามาปลูกนี่แหละพี่น้องขาปลูกด้วยขายด้วยนะคะนี่ วันนี้ก็ได้หลายกระถางเลยนะคะ นี่ไงเห็นปะ เอามาปลูกแบบนี้แต่ว่าที่ที่โอขายจะคัดก้านออกนะแต่นี่ที่ปลูกก็ใส่ไปงั้นเนี่ยเล็กๆนี่ค่ะน้องเริ่มกัดสีแล้วเนาะก็โอก็เอาขึ้นมากระถางหกนิ้ว นี่ค่ะอันนี้เปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนกระถางเพราะว่าน้อง น้องสวยแล้วโตอย่างนี้แล้วนะคะ อันนี้แฟนแยกหน่อไว้นะคะ นี่เลยเช้าๆก็ พี่น้องคะ สบายสบายชิวๆค่ะใครอยากได้ใบก้ามปูก็บอกได้เลยนี่ค่ะ เดี๋ยวถ้านั่นก็โอก็เลือกให้เนี่ย พวกเนี้ยเอาออกเลยดูดิ ดูไอ้นี่ดิดูไม้ดิ เนี่ยเปลือกหอยนี่เอาออกให้นะ ดูก้อนหินเอาออกไปเลยนะ ไปก็คือพร้อมปลูกได้เลยเนี่ยโอ้ปลูกค่ะพี่น้องขาเนี่ยสวยมากเห็นไหมดูดินดูใบก้ามปู คือใบก้ามปูล้วนนะมันมันไม่มีดินอะแต่มัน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 ผุพันเนี้ยพี่น้องขา เนี่ยนะเห็นปะ ใบก้ามปูล้วนค่ะพร้อมปลูกค่ะพี่น้องขา นี่ ขายด้วยขายด้วย